อันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเจ้าของใส่เองหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใส่อย่างนี้มันใส่ไม่ถูกนะครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าซื้อสั่งไปใส่นะครับ ใส่เอง ถ้าใส่แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยอันตราย นะครับ เนี่ยนะครับ ใส่ไม่ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ไม่เรียกว่าแก้เพลาตกนะครับเขาเรียกว่าแก้ให้มันตกยิ่งกว่าเดิม แล้วอันตรายด้วยนะครับ ดู นี่นะครับเพลานะครับ ไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมแก้ใหม่แล้วเดี๋ยวผมใส่ใหม่แล้วดูวิธีการใส่นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูวิธีการใส่นะครับ อย่างนี้ไม่ได้ นะครับ อย่างนี้ตกหักเลยนี่ นะครับ ตกหนักกว่าเดิมด้วยนะครับ เนี่ยครับแล้วนี่ไม่มีบังคับเลยนะครับ เนี่ย อย่างนี้คือใส่ผิดนะครับ ผมก็ไม่รู้ นะครับ ลูกค้าอาจจะใส่มาเอง ซื้อมาใส่ผิด อันนี้ผมก็เลยเอามาให้ดูเป็นความรู้เดี๋ยวผมจะใส่อีกวิธีหนึ่งให้ดู ของเดิมอยู่อย่างนี้ก็ถอดน็อตสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ออกมานะครับถอดเสร็จดึงลงมา อันนี้เขาประกอบถูกก็แต่ใส่ผิดด้านนะครับเดี๋ยวกลับปุ๊บขึ้นไป นะครับ แล้วก็ยึดน็อตเหมือนเดิมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ จบแล้วนะครับนี่ นะครับจึงจะถูกต้องนะครับ นี่ยึดน็อตนี่สองตัวจบเลย นะครับ แค่นั้นนี่ โอเคแล้วนะครับ อย่างนี้ ปกติแน่นอนครับพอประกอบเสร็จกลับด้านลงก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะอยู่สภาพนี้นะครับ นี่คือปกติแล้ว นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรแต่คนที่ยังไม่รู้เผื่อจะสั่งไปใส่เอง นะครับ จะได้ทำได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วนะครับ นี่นะครับใส่อย่างนี้นะครับผมถูกวิธีแน่นอน นะครับ